โอเคก็กราบสวัสดีครับทุกคน วันนี้เนี่ยก็มาพบกับช่อง ANNACADEN เนาะ ซึ่งวันนี้เนี่ย ก็มาอยู่ในเกม Jurassic World The Game นะครับ ก็ มีแพ็คใหม่มาให้เล่น ก็คือแพ็คเจ้าโมซาซอร์ Gen 2 เดี๋ยวค่อยเล่นก่อน เดี๋ยวตีแพ็คเจ้า แพ็ค common แล้วกันเนาะ อลังการไม่ได้ไม่ได้ กินเนื้อสอง น้ำหนึ่ง เอากากๆไปเลยแล้วกัน นี่ได้ละ เสียงดังเกิน โอเค ไอ้หวัดดีไอ้เจ้านก เฮ้ย แกด่าฉันว่าเจ้านกเลยเหรอ งั้นเดี๋ยวฉันจะทำอะไรให้ดู เอาคอยดูไหม นี่ ฉันเจอเพื่อนของนายด้วยล่ะ โอ้ยหวัดดีเพื่อน ไม่ได้เจอกันนานเลย หวัดดีเพื่อนรัก เฮ้ย แกคือใครฉันไม่รู้จักแก อ้าว ไอ้เจ้ากวนหลง ไอ้เพื่อนรัก แกนิสัยชั่วจริงๆ ฉันจะตบสั่งสอนแก ไป นอนเลยละกัน นอนเลย ฟับ เรียบร้อย โอ้โห ตายเลยเพื่อน โอ้ย อาร์เจนติโนมาแล้วนะ อาร์เจนติโนซอรัส ไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแผลโอ้ย โอ้ย สะบัดเลยเรา อันเจ้าก็เจอนี่เลย ไป ไป นอน วุบ เรียบร้อย โอ้ย ชิบหายแล้วไง มีแค่เราคนเดียวแล้ว อย่างนี้ เราต้องฆ่ามันให้ได้ โจมตีหนึ่งแล้วกัน โอ้ย จิ๊บจิ๊บนะ ไอ้เจ้านก เฮ้ แกไม่รู้จักข้าสิ นี่แน่ โอ้ย หนานเลย ฉันชัดไปถึง6ละ แกเต็มตัวตายได้เลย ว่าไงนะ เฮ้ย ฉันไม่ตีแก ฉันจะรอโอกาสให้แก งั้นไม่ต้องละ ไปนอนเลย ควัน โอ้โห 133 โอ้โห ชนะแล้ว เอ้ย ไอ้คอยาวตัวนี้แม่งเอาแต่ออกกรงเว้ย ไอ้เจ้าคอยาวตัวนี้เนี่ย โคตรชอบออกจากกรงมากเจ้าตัวนี้ เข้ามาเกมทีไรไอ้หมอนี่ก็ชอบออก มา บำบัดร่างกายเลยแปะ แปะ แปะ บำบัดร่างกายให้เจ้าตัวนี้หน่อยละกัน มันชื่ออะไรวะนะจำไม่ได้อะ มันผสมกับไอ้เจ้าไอ้ตัวเนี้ยผสมกับแองเกโลไม่รู้ชื่ออะไร เอา ใจเย็นใจเย็น บำบัดร่างกายไม่มีอะไรมากหรอก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ผมไม่ได้บอกทุกคนเลยว่าตอนนี้ผมขยายพื้นที่ของเจ้ากรงสัตว์กินเนื้อแล้วเนาะ มาเก็บตังค์ให้หน่อยแล้วกันจะได้รวย เดี๋ยวไปตีเจ้าแพ็คไอ้นี้ต่อดีกว่า แพ็คเจ้าคอมมอน นี่คืออะไร เนื้อสอง พืชหนึ่ง ไป โอ้โหอลังกาเก็บสามแน่เลยวันนี้อลันกาเนาะอลันกา อลันกาซอรัส ไปเจ้าสเตโก แบบว่าไม่เหมือนสเตโกค่อยเท่าไหร่เพราะ ตรงหลังของมันอ่ะมันมีน้ำแบบแหลมๆขึ้นมา ปึ๊บปึ๊บแปะอุ้ย เจ็บนัก แกก็ไปนอนซะเจ้าสเตโกตัวน้อยแปะเพื่อ โอ้โห เดี๋ยวเจ้านกตัวเดียวแล้วโอ้โห ชิปแล้วไงแล้วเราไม่แค่104ด้วยแล้วมันตี102เอาแล้ว <coughs> นี่ไงโอ้ย เวียนหัวเลยทีนี้ ไปนอน ไปนั่นนี่แน่เอ้ยเออเดี๋ยวฉันเหลือสองเลยแล้วนี่ไง เอาได้ไง โจมตีสองยัดหน้าเลยกระชับเป๊ะโอ้โห แรงเกิน นะพี่ไซเซราทับต้องเก็บ ตัวนี้ให้ได้ เฮ้ยวัตตี้ฉันคือตัวที่ห่าวที่สุดในคอมมอน แน่ใจนะ มีพี่อาร์เจนติโนที่เลือดเยอะกว่าแกและ damage ก็เยอะกว่าแกด้วยซ้ำ ไปนี่แหละจึ๊บโอ้ยเอ้ยเอ้ยน่าหาเลย งั้นแกก็ไม่นอนซะ ไปนอน เอ้ย ไม่ไหวแล้ว อืด ปุ๊บปุ๊บแปะโอ้โหหน้าหันเลย โอ้โหตายเลยท้องระเบิด โอเคชนะแล้ว เอ๊ะอีกสักรอบแล้วก็ไปตีเจ้าแพ็คหมูซาซอนนะ โอ้โห easy easy เลย นกหนึ่งเอ้ย พืชหนึ่งนกหนึ่งกินเนื้อหนึ่ง ไป ครบ หวัดดีฉันคือเจ้าคอยาวอาร์เจนติโนซอรัสโอ้ยไอ้เจ้าขีบสไปโนนี่แน่ ด่าฉันว่าสไปโนงั้นเหรอ หวัดดีฮะผมชื่อแค่ดุกดุย โอ้ นายชื่อแค่ดุกดุยอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วมีอะไรเหรอพี่อาเจียน นี่แน่โอ้ยโจมตีฉัน เลย แล้วรู้แกแอบป้องกันฉันก็เลยชาร์จไว้ก่อนเดี๋ยวค่อย กำจัดแกทีหลัง นี่แน่โอ้ยรอบสองแล้วนะ แกเหลือหนึ่งใช่ไหม งั้นฉันโจมตีสามเพื่อให้แกสู้ขีดไปทันที นี่แน่โอ้โห damage แรงเกินรับไม่ไหว วันนี้ฮะฟู แกเป็นพ่อหนุ่มเทสดีได้ไงฮะ เจอนี่หน่อยกับ นี่อุ้ย108เลยเหรอเนี่ย118เลยล่ะ ชาร์จไว้ก่อนแล้วมา แกพร้อมตายยังฮะ แกโจมตีสวยมาเลยโอ้โห4ได้3โอ้ยคอหักเลย แค่นี้ต้องช้ำละ ปุ๊บปุ๊บปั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 ๊บ กระโดดขึ้น นี่แน่ผู้สัตว์เทือนป่วยโอ้โห แกเป็นขี้เลย โอ้โหน้ำหนักแบบเยอะมากนะครับ ช่วงนี้อาจจะอ้วนด้วย ป้าเดียวก็ใกล้ฟักแล้วเนาะดูหรือเล็กซี่วะ น่าจะเป็นป้าโด รู้สึก จิบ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 อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยดีม เฮ้ย เหนื่อยใจละ อีก23 ชั่วโมงเนี่ยป้าโดก็จะฟักแล้วนะ ป้าโดนี่แหละถูกละ ไปตีแพ็คโมซาซอรัสเลยละกัน ตัวมันพร้อมยังวะตัวผมพร้อมยังเนี่ยอย่าบอกว่ายังไม่พร้อม ไม่พร้อมหนึ่งตัว4 ชั่วโมงเลยเหรอวะเจ้ากิกโนเนี่ยไม่ใช่กิกโนใจแอนเนี่ยโอ้โห4 ชั่วโมงเลย ไป พวกเราทีมพวกเราเก่งจะตายเลย ไม่มีทางแพ้เจ้า วอวิดบ๊อบหรอก โอ้เตอ เมื่อกี้อะไรนะไม่เห็นมีอะไรเลยนะทุกคน ไม่น่าพูดเลยกู เชี่ยอะไรวะเนี่ย แอบ เกรียนมันหน่อยละกันนะ คิดว่าฉันจะชาร์จหนึ่งอะคิดว่าจะชาร์จป้องกันหนึ่งละไม่มีทางนะแก แกโจมตีสองแกก็หมดแล้วตัวนี้ลงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อย พูดไม่ทันจะแปะโอ้โห ตายเลยโอ้โหจากตัวที่โหดที่สุด ตีแรงจริงไม่ได้โม้อันนี้เวล28ตีเท่าไหร่เนี่ย โอ้ยเหี้ย เกินไปละ พี่เคอย่าเพิ่งตายก่อนนะ โอ้โหทุกคน แต่ละตัวแม่ของเขาไม่ใช่ย่อยเลย โหดมาก นี่แหละฉันจิกแกหนึ่งรอบ ตอนนี้ผมมี5ละ ผมต้องป้องกัน2แล้วก็ชาร์จ3เนาะ มันยังไม่ยอมเปลี่ยนไอ้เจ้าตัวนี้ลงมาถ้าตัวนี้ลงมาเนี่ยผมตี2ทีมันก็ตายเนาะ แกจะตีไหมฮะ เจ้านก เปลี่ยนตัวจริงด้วยโอ้โห แล้วประเด็นเป็นตัวนี้ด้วยนะ ฟึบ โอ้โห damage คือแบบ damage ของเขาไม่ใช่ย่อยเลย ให้ตายสิ ขอจะไม่ โอ้โหโหดที่สุด โอ้โหไม่นะ ไม่น่าเลย ANNACADEN ไม่โอ้โอ้โอ้โหขอบคุณพระเจ้า แปะอุ้ย118ไปเปลี่ยนตัวเหอะขอร้องไม่ไหวละ โอเคช่วยหน่อย รับทราบ จากไอ้เจ้าตัวนี้ตายเลยใช่ไหม เรื่องมึง3,000เลยพี่ เรื่องโอ้โหต้องใช้ท่าไม้ตายด้วยปะ ชีวิตจบแล้วพี่ โอ้โห โอ้โหตายแพ้แพ้แพ้รับคาบ ไม่ได้แล้วทุกคนแพ้รับคาบเลย ไม่มีอะไรหยุดผม วันนี้แหละมันจะหยุดผมทีเดียวปล่อยตาย นั่นไง ปึ๊บปึ๊บแปะโอ้โห จบคลิปนี้ได้ปะเนี่ย โจมตีหนึ่งกับไม่เกี่ยว เตรียม ไม่ได้ละป้องกันอะไรก็ใช้ไม่ได้หมดละตอนนี้มันตี 5เรียบร้อยฮะ ANNACADEN แพ้แบบ แพ้ของโคตรแพ้มาเจอพวกการ์ดทองวิบวับอะไรพวกนี้ ไฮบริดหนึ่งตัวด้วยนะประเด็น เรียบร้อย ปึ๊บแปะโอ้โหกระเด็นเลยโอ้โหสะดุ้งไป2,000โอ้ไม่ไหวแล้วพ่อ บล็อกยังช่วยไม่ได้อ่ะ ใครเป็นที่หนึ่งวะ แบบโคตรเก่งแล้วนะ โอ้โห มาถึงระดับทองแล้วเนี่ย 5% 1% โอ้โห ตาย ตายเถอะเพื่อน ตาย เรามีแล้วมีแล้วมีแล้วแล้วขอได้แค่เธอได้เอิบเอิบเอิบพอใจ เฮ้ย อือหือ มา เอ้ยมันไม่มีไดโนเสาร์อะไรให้ดูเลยว่ะ นี่ EP ที่13ใช่ไหมทุกคน 11หรือ12หรือ13วะ อะไรแล้วอ่ะ ขอจบคลิปแค่นี้เลย แพ้ทีเดียว สั่ง แบบเขาสั่งสอนเด็กเด็กไง เออ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไม่ได้หัวร้อนนะ ไม่ได้หัวร้อนจริงๆนะทุกคนไม่ได้พูดเล่นด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในวันหน้า ในวันพรุ่งนี้ไม่ก็เสาร์หน้าเลย โอเคบ๊ายบายแล้วเจอกันนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อลงคลิปใหม่ด้วย กดใจถึง10ไลค์แล้วก็จะมาต่อ part ใหม่ โอเคบ๊ายบายเจอกัน